เริ่มต้นใหม่ จุดเริ่มต้นใหม่ของเพื่อนๆคืออะไร จุดเริ่มต้นใหม่ของเพื่อนๆคืออะไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ จุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ คืออะไรเอ่ยไปดูกล้องหนึ่งกันก่อนนะคะ การงานนะคะ การลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆคิดไว้อยู่แล้ว วางแผนไว้อยู่แล้ว แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านนั้นอยู่แล้ว มีความรู้ความสามารถทางด้านนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องก็ได้นะคะ มันจะทำจุดเปลี่ยนให้กับชีวิตของเพื่อนๆนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก่งขึ้น ได้เงินมากขึ้น และรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันมีคุณค่านะคะ รู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถเยอะแยะมากมาย และคุณก็สามารถต่อยอดจากจุดนี้ไปได้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้รู้ซะนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากๆเลยนะคะ เอา skill ตรงนั้นออกมาใช้นะคะ อืม สำหรับสกองนี้นะคะ จุดเปลี่ยนแปลงของเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนตัวเองนิดนึงนะคะ ให้รู้สึกร่าเริง ให้รู้สึกร่าเริง ให้รู้สึกมีชีวิตชีวา ให้รู้สึกเชิดชูกับตัวเองนะ เชิดชูตัวเองก่อน แล้วก็เชิดชูคนรอบข้าง เชิดชูสถานการณ์ เชิดชู เอ่อ เพื่อนๆที่อยู่รอบๆ รอบๆตัวเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชิดชูคือให้เขามีคุณค่ากับเราอะนะคะ รู้ถึงการมีอยู่ของเขานะคะ เช่น การได้ไปรับลูกทุกวันนะคะ มันรู้สึกมีความสุขจังเลยนะคะ ที่เราได้มีชีวิตอยู่เพื่อรับลูก คือทำยังไงก็ได้อะ เปลี่ยน energy ตัวเองอะนะคะ ให้มันรู้สึกว่าเรารักตัวเรา และเราก็รักคนรอบข้างเรานะคะ รู้นะคะว่าบางท่านเนี่ยทำยากนะ แต่อยากให้ทำนะคะ เปลี่ยน energy ชีวิตคุณจะเปลี่ยน และชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไป พอมาถึงวันหนึ่งเพื่อนๆจะรู้สึกว่า เออ เราเปลี่ยนไปอะ แล้วมันรู้สึกแฮปปี้ มันรู้สึกแบบอยากจะทำงาน มันรู้สึกแบบชีวิตมันมีคุณค่านะคะ อีกอย่างหนึ่งให้ go with the flow ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอสถานการณ์อะไรที่มันย่ำแย่นะคะ หรือว่าไม่คาดคิด เออ เอาไม่คาดคิดดีกว่านะคะ เอ่อ ขับขับไป ล้อ เอ่อ ยางแบนนะคะ แล้วเพื่อนๆจะทำยังไง เพื่อนๆจะ react กับสถานการณ์นี้ยังไงนะคะ หาอย่างน้อยนะคะ เราต้องหาที่ปักก่อนเนาะเออ แสดงว่าจุดๆๆนะคะ หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่มันแบบไม่ได้ให้ค่าของความรู้สึกว่ามันโชคร้ายอะอย่าให้ค่าแบบนั้นนะ ให้ go with the flow ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันมีทางแก้เสมอ บางทีบางทีอาจจะมีคนมองเราอยู่นะคะ ดูซิว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะ ให้มองในอีกมุมนึงนะคะ ให้เรามองมุมไหนก็ได้ให้ให้เพื่อนๆรู้สึกสบายใจ และเปลี่ยน energy ของเพื่อนๆชาวกองสองนะคะ และชีวิตเพื่อนๆจะเปลี่ยนนะ มันจะดีขึ้นนะเชื่อแม่หมอนะ จริงๆกองเนี้ยนะคะ เปลี่ยน energy แล้วชีวิตเปลี่ยนเลย ไปดูกองสามนะคะ ให้ใช้ความรู้นะคะ ในเชิงปรัชญาก็ได้นะคะ ความสามารถที่เพื่อนๆมีหรือว่าสะสมไว้แล้วก็ได้นะคะ จิตวิญญาณของเพื่อนๆที่อยู่ข้างในก็ได้นะคะ รู้สึกถึงจิตวิญญาณของตัวเอง Higher Self ขั้นสูงสุดอะนะคะ เขามีสติปัญญา เขามีองค์ความรู้ มีความรู้ มีองค์คุรุอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่เพื่อนๆมีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอายุเท่าไหร่นะคะ จะบอกว่าสิ่งที่อยู่ในตัวเพื่อนๆนี่ทรงคุณค่ามากๆเลยนะคะ ท่านเป็นเหมือนปรมาจารย์ ท่านเป็นเหมือนปรัชญา ท่านเป็นเหมือนบางอย่าง ที่สามารถที่จะจุดประกายชีวิตของเพื่อนๆชาวกองสามได้นะคะ อยากให้กลับเข้ามาสู่จิตวิญญาณของตัวเองสู่ความรู้สึกการมีตัวตน Higher Self ขั้นสูงที่เพื่อนๆมีอยู่เนี่ยนะคะ เป็นองค์กูรูที่อยู่ข้างในมันเป็นความรู้ความสามารถที่มันสะสมไว้อะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เช่นการวาดรูปแล้วมันมี inner ที่มันไม่เหมือนใครอะนะคะ การทำงานที่มันมีมุมมองที่มันไม่เหมือนใคร หรือเพื่อนๆจะทำอะไรแล้วมันมีดีไซน์ที่มันแตกต่างไป จงใช้ตรงนั้นนะนะคะ มาเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าทำอาชีพการงานของเพื่อนๆ แล้วมันจะรุ่งเรืองมากๆเลยนะ กองนี้นะคะ มันจะรุ่งเรืองแบบ unique มันไม่เหมือนใครอะนะคะ แล้วมันจะจุดประกายชีวิตให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็จุดประกายให้กับใครหลายๆคนด้วยนะคะ จะแบบมันเหมือนแบบไม่ใช่เราได้ประโยชน์คนเดียว คนอื่นได้ด้วยนะคะสำหรับกองนี้นะ โอเคนะคะ จุดเปลี่ยนของทั้งสามกองก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็อยากให้ทั้งสามกองนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีนะอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ลุยไปกับชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ